สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ด่าน RI-7 ด่านนี้ผมต้องบอกเลยนะ เป็นด่านที่ยากมากๆด่านหนึ่งนะครับ ผมเล่นหลายรอบเลยกว่าจะผ่านได้ อันนี้คือทีมที่ใช้ คือจัดเต็มครบ สิบสอง ตัวละครเลย มันยากเพราะว่ามันจะมีผู้กล้าเคอยู่นี่แหละ เดี๋ยวจะอธิบายนะครับว่าทำไมยาก เดี๋ยวเริ่มมาเดี๋ยวเราเริ่มจากวาง Vanguard ดึง ดี พี ก่อน สอง ตัว ช่วงแรกเนี่ยมันจะมีหนอนมาเยอะมากเลย
了解です。
เดี๋ยวด้วยความที่มันมาเยอะมาก เดี๋ยววาง เอ โอ อี การ์ดต่อนะครับ
喧嘩しないで。
แล้วก็เอาพวก Vanguard ค่าได้ ดี พี มาช่วยอีกตัวหนึ่งคือ สี่ ตัวเลยช่วงแรก ตัวตีใกล้มาบล็อก นี่ก็ตัดเห็ดไปก่อนพลางๆ แล้วก็เดี๋ยวผมรอ Vanguard เด้งครั้งหนึ่งก่อน รอแฟงเด้ง ดี พี เอเด้งแล้วขายทิ้งแล้วก็วาง Defender สาย heal นะครับ ต้องเอามา heal พวกป๊อปปูก้านะ ไม่งั้นยืนไม่ไหว แล้วก็ตัวของภูมิเนี่ย คือพอหมด wave แรกแล้ว ขายทิ้งได้เลย แล้วก็วางเป็น เอ แอล อี Caster มา มันจะช่วยได้เยอะมาก คราวนี้มันจะมีนี่นะครับ ตัวผู้กล้าเคมา มันสู้ยากยังไง หนึ่งเลยพลังป้องกันมันเยอะมาก เพราะฉะนั้น เอา sniper ยิงไม่เข้านะ ต้องเอาตัวเวทยิง แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันโดนบล็อกเมื่อไหร่เนี่ย มันจะไม่โดน damage จากตัวอื่นเลย ยกเว้นตัวที่กำลังบล็อกมันอยู่นะครับ แล้วก็มันจะลดพลังป้องกันค่า defense นะของตัวเอง ลงเยอะมาก แล้วก็ของคนที่บล็อกด้วยลงเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา Defender ไปบล็อกเนี่ย พลังป้องกันโดนลดเยอะมากนะ โดนโอกาสโดนตีตายสูงมาก แล้วก็ตีมันไม่เข้าด้วย แต่ว่าเดี๋ยวช่วงแรกเนี่ย ก็คือเอา damage เวทมาโจมตีมันก่อน นี่ตัว Defender Healing กด heal เลย เดี๋ยวป๊อปปูก้าตาย แล้วก็นี่วางตัว Supporter สาย slow ดักเอาไว้
わかりました。うーん、いい子にして。
อ่ะแล้วก็มันจะมีตัวปลาหอกมาด้านขวาด้วยอันนี้ต้องเอา
動かないで。ううん。
sniper มายิง
聞いてるよー。ここだよ
俺だってお前を救えない。
了解しました。命令があれば。
อ่าด้านซ้ายพอ skill spot เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมขายทิ้ง
ここに。
คือ heal จนเสร็จแล้วเนี่ยก็ขายทิ้งนะ เพราะว่าศัตรูไม่ได้โหดมาก แล้วก็ด้านขวาพอ sniper ยิงตัวปลาหอกตายสองตัวนะครับ ขายทิ้ง แล้วก็ตัดเห็ด <laughs> แล้วก็ damage เวทอีกตัวหนึ่งเวทเดี่ยวนะมาช่วย ตอนนี้พวกผู้กล้าเคมันก็จะไม่หลุดนะครับ แต่ว่าเราวาง การ์ดดักไว้เลย
敵を一人呼びます。
ก็แนะนำพวกเมลันท่าพวกการ์ดบล็อกเดี่ยวนะ
命令がある。
ดักไว้ก่อนไม่มีสาเหตุอ่ะนี่ผมลืม อ่าวางเป็น vanguard
承知しております。
นะครับ มาบล็อก ก็สายค่าได้ ดี พี ที่เราใช้ช่วงแรกก็ได้
ドクター、皆さんが私のことを信じてくれてますから。
มันจะมาประมาณสี่ตัวมั้ง ก็ดักไว้เลยจนจบด่านก็ได้
おー、いい子にして。
นี่ครับ มันจะมาทางนี้ตัวหนึ่ง
動かないで。
อันนี้คือปัญหา เพราะว่า ตัวเวทโจมตีไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราขายตัวเวททิ้ง แล้วก็วาง medic มา heal โอเค นี่พอ
ご指示を。
ติดบล็อกละ มันจะไม่โดน damage จากใครยกเว้นมาเลนท่า ก็กด skill เมลันท่าเลย ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> ลองไปปรับดู ถ้าคนเล่นมานานไม่น่ามีปัญหาอยู่ละ แต่ว่าเป็น mechanic ที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่นะครับผม หวังว่าจะพอช่วยได้เนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันด่านแปดครับ